มีความสุขกันทุกคน วันนี้ก็เป็นวันพระ ญาติโยมก็ได้เข้ามา สร้างบุญสร้างกุศลกัน แต่ก็ค่อยระวังหน่อยนะ พยายาม ป้องกันตัวเรา ป้องกันคนอื่น เพราะโรคภัยไข้เจ็บก็ระบาด ดังที่พวกเรา ได้ทราบกัน รักษาเราแล้วเราก็รักษาคนอื่น แต่ถ้าพูดลักษณะของความเป็นจริงแล้ว ก็เป็นโรคกรรมนั่นแหละ มาชำระ นั่งหันหลังให้กันอยู่ ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีวิบากกรรมต่อกัน ถ้ามีวิบากกรรมต่อกัน ไปหลบอยู่ที่ไหนก็เจอเหมือนเดิม แต่เราก็ไม่ประมาท พากันประคับประคองกายของเรา ประคับประคองใจของเรา ไม่ให้อยู่ในความประมาท ให้อยู่ในกองบุญ ให้อยู่ในกองกุศลเอาไว้ เพราะว่า คนเราเกิดมา ถ้าถึงวาระเวลาก็ ถ้าพูดตามหลักของความเป็นจริงก็คือตาย มีความเกิดก็มีความตาย ถ้าถึงเวลา ถ้าไม่ถึงเวลา ก็ไม่เป็นไร ขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละ เราพยายามมาแก้ไข มาแก้ไขมาปรับปรุงใจของเรา มาอบรมใจของเรา ตามแนวทางของพระพุทธเจ้า หรือว่าตามแนวทางของพระพุทธองค์ ที่ท่านได้ค้นพบคือเรื่องหลักของอริยสัจ อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐซึ่งมีอยู่ในกายของเรา ตามแนวทางอริยมรรคในองค์แปด คำว่าอริยมรรคคือหนทางเดิน มันคือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก พวกเราอาจจะเห็นถูกอยู่ในระดับของสมมุติ แต่เห็นถูกในหลักธรรม เราต้องมาเจริญสติ เอาไปวิเคราะห์จนใจคลายออกจากขันธ์ห้า หรือซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามนั่นแหละ ที่ท่านเรียกว่าเห็นถูก เพียงแค่เริ่มต้นเห็นถูก ตามเห็นการเกิดการดับ ตามดูการแยกการคลาย รู้ลักษณะของใจ ใจที่ส่งออกไปภายนอกเป็นอย่างไร ใจที่เกิดกิเลส เราละกิเลสได้หรือไม่ ใจอยู่ในกองบุญกองกุศลหรือเปล่า แต่ละวันแต่ละวันเราต้อง รู้ให้ชัดเจน ถึงจะเรียกว่าความเห็นถูก ตามดูตามรู้ตามเห็นตาม ชี้เหตุชี้ผล เห็นเหตุเห็นผล มันถึงบอกให้เชื่อ ศรัทธามีกันเต็มเปี่ยม ความเชื่อก็มีกันเต็มเปี่ยม แต่ให้เชื่อด้วยเหตุด้วยผล เชื่อด้วยสติด้วยปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา แยกรูปแยกนามให้ได้ รู้เรื่อง อัตตาอนัตตาให้ได้ รู้เรื่องสมมุติวิมุตติให้ได้ ส่วนมากเราก็มองในภาพรวม เป็นกลุ่มเป็นก้อน ร่างกายก็ของเรา อันโน้นก็ของเรา อันนี้ก็ของเรา แต่ในหลักธรรมของพระพุทธองค์ ท่านมองเห็นเป็นของว่าง ไม่มีอะไร ไม่มีตัว ไม่มีตน แต่มีตัวมีตนอยู่ระดับของสมมุติ ในระดับวิมุตติการแยกการคลายถึงจะรู้ความเป็นจริง ถึงเราเดินปัญญาแยกรูปแยกนามไม่ได้ ก็ให้มีศรัทธาอยู่ในบุญ บุญนี้ถึงเป็นพื้นฐานอันยิ่งใหญ่ ในการปล่อยในการวาง เพียงแค่คิดดีก็เป็นบุญ ทำดีก็เป็นบุญ อย่าไปปล่อยปละละเลยตั้งแต่ตื่นขึ้น ถ้าเราสำรวจใจของเราได้ ชี้เหตุชี้ผลอบรมใจของเราได้ ทุกเวลาทุกขณะทุกลมหายใจเข้าออก ท่านถึงเรียกว่าทุกขณะจิต สำรวจดู คำว่าศีล ศีลเป็นลักษณะอย่างไร ศีลก็คือความปกติ ปกติของกายของเรา กายก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อน ให้คนโน้นให้คนนี้ วาจาของเราก็ไม่ได้ไปพูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ พูดสิ่งที่ไร้สาระ ใจของเราก็ไม่ได้คิดอคติ ไม่ได้คิดเพ่งโทษ ก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นศีล ซึ่งศีลที่พวกเรามาสมาทาน เราก็สำรวจ ความปกติของใจนั่นแหละคือศีล ความปกติของกาย ความปกติของวาจา กายวาจาใจ ปกติ เขาเรียกว่าศีล สมาธิ ใจที่สงบ ใจที่ไม่มีความกังวล ใจที่ไม่มีความฟุ้งซ่าน ใจที่ไม่เกิดกิเลส เขาเรียกว่า สมาธิ ด้วยการข่มเอาไว้ หรือว่าด้วยการรู้เห็นตามความเป็นจริง ด้วยการแยกแยะปล่อยวาง ชี้เหตุชี้ผลรู้ หลักของอริยสัจสี่ใจส่งออกไปภายนอก เขาเรียกว่าสมุทัย เราดับเราหยุดเราชี้เหตุชี้ผล ทุกสมุทัยนิโรธ มรรคคือความสงบก็จะตามมา คนเราก็ปรารถนาหาความสุขกันทุกคน ถ้าใครหาเจอ หาถูกที่ก็อาจจะเจอได้เร็วได้ไว การพูดนี้ง่ายการปฏิบัติยาก ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร เป็นเลิศ ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ทุกเรื่อง ในภาระหน้าที่การงาน ทำความเข้าใจกับโลกธรรม โลกธรรมแปดที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ทำความเข้าใจกับทวาร ทั้งหกทำความเข้าใจกับรูปรสกลิ่นเสียง ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวรู้จักจำแนกแจกแจง ก็ต้องพยายามหมั่นวิเคราะห์บ่อยๆทำความเข้าใจบ่อยๆสักวันหนึ่งเราก็จะมองเห็นหนทางเดิน ว่าเราจะไปอย่างไรมาอย่างไร เพราะว่ากายเนื้อ ถึงเวลาเขาก็ต้องแตกต้องดับ เพราะว่ามันเป็นกฎของไตรลักษณ์ กฎของความเป็นจริง มารับเอาโลงศพทุกวัน วันละ2 โลง 3 โลง บางทีก็6 โลง 7 โลงก็มี นี่แหละความเจ็บความป่วยความตาย มีมาให้เราได้เห็นทุกวัน หลวงพ่อก็ สภาพร่างกายก็เจ็บป่วยอยู่ เจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา ฉีดอินซูลินฉีดยามา20 กว่าปี ทั้งทานยาฉีดยา เข้าโรงพยาบาล10 กว่าเที่ยว อันนี้ก็เพิ่งจะเข้าเพิ่งจะออกมา หมอก็เอาไปซ่อมแซม ในส่วนที่ มันสึกหรอ ถ้าถึงเวลา มันก็ต้องแตกต้องดับ เป็นหลายสิ่งหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งน้ำในปอด ทั้งหัวใจ ทั้ง เบาหวานความดัน ทั้งขึ้นทั้งลง บางวันก็ปกติบางวันก็ไม่ปกติ บางวันก็ต่ำแต่กระบังลม ที่ช่วยหายใจนี่เป็นอัมพฤกษ์มาหลายปี มาหลายปีเป็นอัมพฤกษ์ ทำงานกระบังลมทำงานข้างเดียว หลวงพ่อต้องได้อาศัยเครื่องช่วยหายใจ ช่วย มา 2-3 ปีแล้ว เครื่องออกซิเจนมาช่วยหายใจ เพราะออกซิเจนในร่างกายมันต่ำเวลากลางคืนแล้วก็ต้องได้อาศัยเครื่องออกซิเจน แต่ก็พยายามประคับประคองร่างกายของตัวเอง ให้ได้สร้างบุญสร้างกุศล ให้ได้ยังประโยชน์ ให้ได้มากที่สุด เท่าที่ กำลังกายจะอำนวยให้ บางครั้งบางที พระเราชีเรา ก็ให้พากันสมัครสมาน สามัคคีกัน มาทำวัดสวดมนต์ พยายามทำให้ได้ที่หลวงพ่อไม่ได้พาทำก็เพราะว่าสภาพร่างกาย ของหลวงพ่อเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนนี้ต้องทำ ทุกปีทุกวัน หลวงพ่อก็จะพยายามประคับประคองร่างกาย ของหลวงพ่อให้อยู่เพื่อที่ยังประโยชน์ให้ทุกคน ให้ได้เยอะที่สุดให้ได้มากที่สุด เท่าที่ ร่างกายจะอำนวยให้ เราก็เป็นหนัก ต้องทานยาฉีดยาทุกวัน เหมือนกับผลไม้ชุก เตรียมพร้อมที่จะอยู่ เตรียมพร้อมที่จะไป อยู่ก็มีความสุข ไปก็มีความสุขไม่ได้ลำบากเพราะว่าเราเตรียมพร้อมมาดี อยู่ก็ยังประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า ไม่ใช่ว่า ต้อง ปล่อยเวลาทิ้ง ไม่อยากจะปล่อยเวลาทิ้ง เราอย่าพากันเกียจคร้าน จงพากันขยันหมั่นเพียร เพียรทั้งการขัดเกลากิเลส เพียรทั้งความเข้าทำความเข้าใจ เพียรทั้งสมมุติความเป็นอยู่ ทั้งโลกธรรมทำความเข้าใจให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น บอกตัวเองให้ได้ อะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมา อะไรคือใจทำไมใจถึงเกิด ทำไมถึงหลงความคิดหลงอารมณ์ ทำไมใจถึงเกิดอัตตาคำว่าอัตตาอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไร คำว่าวิมุตติสมมุติเป็นลักษณะอย่างไร คำว่าสัมมาทิฏฐิการแยกการคลายเป็นลักษณะอย่างไร เราต้องเข้าถึง รู้ด้วยเห็นด้วย ทำความเข้าใจได้ด้วย แต่ส่วนมากก็ ศรัทธาเต็มเปี่ยมทำบุญกันเต็มเปี่ยม แต่เดินปัญญาแยกรูปแยกนามตรงนี้ไม่ค่อยจะได้ เท่าไหร่เพราะว่า กำลังสติมีไม่เพียงพอถึงอย่างไร ก็อย่าไปทิ้งบุญ ทำบุญบุญนี้เป็นพื้นฐานอันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้ใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ปล่อยวาง ได้ให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสักพักหนึ่ง สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของเรา ให้ต่อเนื่องกัน สักระยะหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ วางความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆหยุดหยุดหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆวางภาระหน้าที่การงานทางบ้าน ทางสมมุติทางบ้านเราก็วางมาแล้ว เราก็มีศรัทธาโน้มกายของเราเข้ามา ทำบุญมาถวายทาน ทีนี้เราก็รู้จักการเจริญสติ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับ อย่าไปบังคับลมหายใจ การสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาว กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา นั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสติรู้กาย หายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ หายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ มีความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่อง ท่านเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่งเอาเก็บมานึกมาคิด วางเอาไว้เสียก่อน เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออก พวกเราก็พยายามหัดสังเกตให้เกิดความเคยชิน ให้เกิดความชำนาญ มีความพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ หายใจอึดอัดเราก็พยายามแก้ไข หายใจอย่างไรถึงจะเป็นธรรมชาติหายใจอย่างไรเราถึงจะมีความรู้สึกรับรู้ได้ทันได้ชัดเจน ถ้าความรู้สึกไม่ชัดเจน เราก็พยายามหายใจเข้าไปยาวๆความรู้สึกก็จะชัดเจน พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน ช่วงใหม่ๆก็อาจจะอึดอัดบ้างติดขัดบ้างเพราะความไม่เคยชิน ถ้าเราฝึกบ่อยๆทำความเข้าใจบ่อยๆหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ หายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ มีความรู้สึกตัวที่ต่อเนื่อง ส่วนการเกิดของใจเราก็จะรู้เท่ารู้ทัน รู้ลักษณะของใจ ใจเกิดหรือว่าความคิดที่เกิดจากใจ ส่งออกไปภายนอกเราก็จะเห็น หรือบางทีความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิด ที่ผุดขึ้นมา เราก็จะรู้เท่ารู้ทันใจของเราเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร เราต้องพยายามสร้างความรู้ตัวนี้แหละ เข้าไปควบคุมใจของเรา เข้าไปอบรมใจของเราบ่อยๆอบรมใจชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล จนกว่าใจจะคลายออกจากขันธ์ห้า หรือว่าหงายขึ้นมาหรือว่าแยกรูปแยกนาม ใจก็จะว่างกายก็จะเบา เราก็จะเห็นความเกิดความดับเราก็จะเข้าใจความหมายของชีวิต เข้าใจภาษาธรรมภาษาโลก เข้าใจคำว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้อนัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่ส่งออกไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างนี้ กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราละกิเลสได้ระดับไหนระดับต้นเหตุ กลางเหตุปลายเหตุแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราได้บุญหรือไม่ เราแก้ไขอย่างไรเราถึงจะได้บุญ ใจของเรามีความอ่อนน้อม ใจของเรามีศรัทธาเราก็ได้บุญแล้วเพียงแค่เดิน เดินมาวัด มีความอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ มีสัมมาคารวะ รู้จักควบคุมกายรู้จักควบคุมวาจารู้จักควบคุมใจ อันนี้ก็เป็นบุญแล้ว เราพยายามเอาบุญตักตวงบุญ มีหิริมีโอตตัปปะ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป มันสร้าง บุญสร้างกุศล ให้มีให้เกิดขึ้น จากน้อยๆไปหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเต็มรอบ ไม่เต็มวันนี้ก็เต็มวันพรุ่งนี้ไม่วันพรุ่งนี้ก็เดือนนี้เดือนหน้า อานิสงส์ผลบุญผลทานเราก็ทำการเจริญสติการเจริญปัญญาเราก็หัดวิเคราะห์ ควบคู่กันไป สิ่งพวกนี้แหละจะติดตามตัวเราไปในวันข้างหน้า กายเนื้อแตกดับถ้าใจยังเกิดอยู่เขาก็ต้องเกิด ก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ขณะนี้เวลานี้เรามาสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนให้ได้เสียก่อน สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน ทำใจให้ว่างสมองให้โล่ง กายให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ ไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปทำความเข้าใจ ให้รู้ทุกอิริยาบถ